ใครเคยมาร้านนี้ที่เชียงราย เดี๋ยวต้าพาชิมพามาที่ร้านคริสปี้โดนัทร้านนี้เขาทำโดนัทจากยีสต์สดนะคะ ร้านเขาบอกว่าตัวแป้งเนื้อนุ่ม ตัวครีมละมุนลิ้นฟินสุดด้วยความที่เขามีโดนัทถึง 20 กว่ารส เราก็จะมายืนงงในดงโดนัทก่อนนะคะ ว่าควรจะเลือกกินเมนูไหนดี ราคาโดนัทเริ่มต้นที่ชิ้น 29 บาทจนถึง 59 บาทจ้าสำหรับใครที่อยากซื้อเป็นของฝากเขาก็จะมีกล่องนะคะ ใส่สำหรับ 4 ชิ้น 6 ชิ้นและ 9 ชิ้นจ้า เราก็เลือกมาทั้งหมด 4 ชิ้น ร้านเขาเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะตัวไฮไลท์ของร้านนี้เราแนะนำเป็น crème brûlée ค่ะ บอกเลยว่าที่นี่เขาเนื้อนุ่มด้านในครีมเยอะมาก ตัวนี้จะราคาอยู่ที่ 59 บาทนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่มีความอร่อยไม่แพ้กัน ก็จะเป็นโดนัทใบเตยจ้า บอกเลยว่าตัวนี้ก็อร่อยแบบลงตัว ส่วนเดลต้าขอเลือกแบบ cinnamon นะคะ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 39 บาท ใครอยากตามมากินพิกัดร้าน ทางไปสนามบินเก่าร้านเขาอยู่ตรงนี้จ้า ใครมีร้านอื่นแนะนำเมนมาบอกกันด้วยนะ